มาคมอัสดินที่ให้ยืมเครื่องดูดเสลดนะคะ
คุณพ่อป่วย
อ๋อ ปูป่วยเป็นโรคสมอง
หลอดหลอดเลือดสมอง
เส้นเลือดในสมองตีบค่ะ
อืมมีความจำเป็นต้องใช้เนาะ
ค่ะ มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องดูดเสลดค่ะ
ค่ะ
เออเป็นขยับไปได้ครึ่งซีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อต้องใช้เครื่องดูดเสลดนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอด้วย
ค่ะ
โอเค เองก็เสียบใส่ปลั๊กซ้ำตาไว้นะคะเองจะดูแกให้คอยเปิดสวิตช์หาเขาเนาะ ก็อันนี้จะต่อกับกิ๊ก ค้นหาดูในตู้เผื่อมันสายกิ๊ก
มีไหมคะ
นี่หมอลองหา
ที่เราดูในตู้
จะเป็นสายหน่อยๆค่ะมีจุกอยู่ก็ไม่ต้องเอาซะอ่าใหญ่มาก เนาะเอาซะหน่อยๆไว้แย่ประมาณสิบสองอะค่ะ
สิบสอง
ก็มันเป็นจุกอย่างการเสียบสายปุ๊บเนาะสายเนี่ยกระดูดในปาก จะใส่ เสร็จปุ๊บโดยปากเนี่ยคือเราใช้เป็นน้ำเกลือ เนาะแล้วก็มีสองกระปุกเอากระปุกน้ำเกลือขาวๆเห็นไหมเคยเห็นไหม
พวกน้ำเกลือคือว่าเดือน
ใช่ ก็มีใส่น้ำน้ำเปล่าไว้ใส่น้ำเปล่าไว้เอาไว้ไว้ล้าง
เออ จ้ะ
เนาะแล้วก็ยัง เอาไว้สักสองสองขวดนะคะ
จ้ะ
เอาไว้ใช้ไว้แล้วก็ไว้ล้างเนาะเราใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาใส่เก็บไว้เนาะก็สายหนึ่งประมาณสักสามปีอะดีมาดูมันสกปรกมากกับเปลี่ยนไปขออนามัย
อนามัยเนาะ
ตะแบง
ไม่มีดอก เอาไปก่อน
อนามัยตะแบงจะมีให้
จ้ะ
ไปขอเขาบอก เราต้องใช้สายเนาะเดี๋ยวหนูโทรหาหมอเอ ให้หมอเอไปสอนพี่อีกทีหนึ่งเนาะ
เออถ้าเท่านั้นจะมีแต่หมออยู่ที่โรงเรียนจ้ะ
หมออยู่ใช่ไหมโอเคหมออยู่จะได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรหา
หมออยู่ เปิดเพลงใช่ไหม
ไม่ต้องเปิดอะไร
อืมก็ไม่ต้องก็
เนี่ยอ๋อ
เสียบปลั๊กไว้เสียบปลั๊กไว้ตลอดนั่นแหละ
ก็แค่เสียบปลั๊กใส่ค่ะ เสียบปลั๊กไว้ขึ้นแล้วต้องยกสายหน่อยยกสายหนึ่งแล้วก็ซับก็ดูดน้ำเปล่าขึ้นพอเสลดมันเหนียวมันจะอยู่ในนี่มันจะดูดไม่ขึ้นก็ก็ไปดูดน้ำเปล่าให้มันให้เสลดมันไหลเข้ามาในนี่
ขยับ จ้ะ
ในในตัวถอนนี่เนาะ
อืม เราเราเวลาเองทิ้งเองอะไรงี้ก็วันต่อวันใช่ไหม
ก็ แกะ ใช่ทำเสร็จเราก็ไปทิ้งเลยค่ะพี่
อืมทิ้งเลย
ค่ะไปล้างเลยเพื่อความสะอาดค่ะใช่
ล้างทำความสะอาดเลย
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ค่ะทำง่ายๆก็ดึงออกเพราะพวกนี้สายมันดึงออกได้เลย เดี๋ยว อย่างนี้แท้ อย่างนี้แท้กิ๊กโอเค
ค่ะ
นี่
โอเค
เนาะแล้วก็ไปเท เทปุ๊บก็ล้างใช้อ่าพวกซันไลท์
ค่ะ
เวลาค่ะหรือว่า เตตออะไรพวกนี้เลยค่ะล้างล้างล้างแล้วก็ก่อนจะก่อนจะอ่าดูสลีป ล้างมือก่อน เนาะแล้วค่อยจับสายแล้วก็ดูเนาะ
จ้ะ
เป็นเทคนิคเรื่องของความสะอาดเนี่ยแค่นั้นแหละ โอเคเวลาถ้าแกหายแล้วแกใช้เสร็จแล้วอยากเอามาคืน เหมือนเดิม
ล้างทำความสะอาด
ล้าง ทำความสะอาดเวลาล้างปุ๊บเราไปพร้อมใบตากแดด เนาะ แล้วก็วางประกอบให้เหมือนเดิมเครื่องดูตรงนี้มันดูฝุ่นๆแล้วเช็ดทำความสะอาดมาให้โอเค
ค่ะ
ประมาณนี้ ระวังมันมันมีลูกยางอยู่มันจะดึงหนืดๆนิดนึง
ค่ะ
เลยจะตก ตกแต่งปุ๊บ เป็นแก้ว โอเค
โอเค
แค่นี้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไร